เอา ยกยาวๆสาวใหญ่ๆจากศิลปินพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานครับผมหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรพร้อมกับรถแห่นะครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสาขาที่1เป็นบอกครับ
แมนครับสาขา2จะเป็นขั้นสีเขียวด้วยพี่น้องเด้อสาขาที่1เป็นชอช้างมิวสิกครับระบบเสียง สาขา2เป็นเอกซาวครับชัยภูมิครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าเฝ้านี้ไปใส่เด้อนะครับ ตอนนี้ศิลปินของเรามีอีกหลายผู้หลายคนดีขึ้นมามอบความสุขให้กับพี่กับน้องนะครับ ส่วนนกพงศกรครับ มื้อนี้กาบ่มีอย่างหลายครับผมขอให้พี่น้องชาวอุดรธานีพี่น้องชาวบ้านม่วงของครับ มีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาครับ ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งขอให้ถือสามโตเต็มๆทุกครอบครัวได้พี่น้องเด้อ
สาธุ หัวสำคัญครับพี่น้อง
เอาสิริมวนกันต่อกันแล้วกันกับช่างทีมงานของเรานะครับ มีศิลปินหลายผู้หลายคนพอกันไม่โอกาสหน้า 4 ตุลาคมอย่าลืมนะครับ ที่สนามโรงเรียนบ้านคอดอนแคนครับบ้านเกิด หรือสำนักงานเสียงวิหคครับ เปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคฤดูกาลปีที่ 5 ไปม่วนไปซื่นกันฝากพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันครับ
สวัสดีครับหัวหน้านกพงศกรนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องเอา มาดีเนาะ จะมาจะได้ไปสอบรับเนี่ย <laughs> เขาจะได้ไปต่อนะครับ อาจารย์ครับสามต่อหนึ่งผลงานในทรงไทยนะครับใส่วาสร้างเขาครับหลังจากจบจากนี้เรียนเชิญศิลปินนะครับ มาร่วมสนุกนะครับที่มาร่วมทำบุญน้ำกันในมือนี้นะครับเรียนเช่นจบจากเพลงนี้นะครับใส่วาสร้างเขาแล้วก็ให้ศิลปินของอุดรธานีครับมือนี้มาร่วม